ที่ลูกดูดนมแม่จากเต้าแล้วสำลักต้องทำอย่างไรเพราะน้ำนมไหลแรงช่วงแรกอ่ะนะคะน้ำนมแม่เยอะและไหลพุ่งแรง อยากให้ลูกดูดนมแบบ happy คุณแม่อาจจะต้องแบบบีบน้ำนมออกก่อน เพื่อระบายน้ำนมและความแรงของน้ำนมออกก่อนเอ่อหมายถึงว่าเราอาจจะบีบนมด้วยมือไปก่อน หรือว่าปั๊มนมนะคะ ไปสักนิดหนึ่งก่อนเพื่อลดปริมาณความแรงและปริมาณน้ำนม จะใช้วิธีนี้ก็ได้ แต่ถ้าสมมติแม่ไม่ทันแล้วแม่เต้าคือร้องแล้วหิวแล้วจ้ะไม่เป็นไร เราปรับท่าทางได้ หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าช่วงแรก ๆ ที่ลูกดูดประมาณสักนาที สอง นาทีแรก น้ำนมจะยังไม่ได้พุ่งแรง แต่พอประมาณสักนาทีที่ สอง นาทีที่ สาม ท่อนมจะเริ่มถ่างขึ้น และน้ำนมจะไหลพุ่งจ้วกออกมานะคะแล้วด้วยปริมาณความเร็วที่เร็วและแรงได้นะคะ ในคนที่นมเยอะ ให้คุณแม่ค่ะใช้หลักการคือ push your hand up push your hand up ทำมือแบบนี้ทำมือเป็นตัว C อันนี้หัวนม อันนี้ลานนม กดลงไปที่ลานนม เพื่อลดความไหลแรงของน้ำนม อุ้มลูกแบบนี้เนาะ อุ้มลูกแบบนี้ แล้วก็กดลงไป ช่วงจังหวะที่กดคือแค่ช่วงเวลาที่รู้สึกว่าน้ำนมไหลพุ่งแรง เพื่อลดความแรงของน้ำนม กดเฉพาะช่วงที่มันไหลแรงเท่านั้นนะ พอน้องพอน้ำนมไหลปกติก็คือปล่อย อ่านะคะ เพื่อให้ลูกหากินนม happy มากขึ้น หรือจะเป็น สอง นิ้ว สอง นิ้ว สอง นิ้วก็ได้เช่นเดียวกันหาวาง สอง นิ้วนะคะ กดลงไปที่ตอนที่มันไหลพุ่งแรง กดลงไปนะคะ แล้วก็ให้ลูกดูดนะคะ แล้วพอน้ำนมรอบนั้นหามันไหลปกติแล้วก็ปล่อย แล้วก็ให้ลูกดูดตามปกติ เออนะคะ หรือคุณแม่ค่ะ จะใช้ท่า advance advance แอดใจก็ได้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือว่าจังหวะที่นมไหลพุ่งแรงปุ๊บคุณแม่หงายเลยค่ะ นอนหงาย คุณแม่นอนหงาย แล้วก็ลูกนะคะก็คือนอนคว่ำกินนมก็ได้เช่นเดียวกัน ท่านี้ค่ะก็คือจะลดความไหลพุ่งแรงของน้ำนม หรือคุณแม่ค่ะ จะนอนตะแคงให้ลูกกินนมก็ได้ การนอนตะแคงเนี่ยค่ะ คือนมมันก็จะไหลเหมือนเดิมนะ แต่ว่าน้องอะค่ะจะทำปากหย่อนๆ แล้วก็จะปล่อยน้ำนมอะที่มันเยอะเกินค่ะออกข้างมุมปาก อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เอาไปปรับเองดูนะคะ คุณแม่ค่ะ